สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายครั้งนี้จะหนุนนำและผลักดันสิ่งดีๆมาให้กับท่านนะคะ ดาวย้ายมาเพื่อ นำสิ่งดีๆมาให้ท่านเพราะว่าดาวย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ ดีมากๆเป็นช่วงที่ท่านมีสติมากขึ้นนะคะจะทำอะไรก็ละเอียดรอบคอบปัญหาบางอย่าง ที่ท่านนั้นพยายามที่จะแก้ไขในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะแก้ไขสำเร็จปัญหาจะคลี่คลายและดีขึ้นค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพุธย้ายวันที่19กันยายนถึงวันที่6ตุลาคมปี 2567 นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้สิ่งหนึ่งที่ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนจะสังเกตได้ด้วยตัวของท่านเองเลยก็คือว่า ท่านจะมีความสุขมากขึ้นกับคนในครอบครัว มีรอยยิ้มไม่ค่อยจะเครียดกับคนในครอบครัวมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาและที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านปากมีเสน่ห์พูดคุยอะไรกับใครเขาก็เชื่อเขาก็ฟังในสิ่งที่ท่านพูดหากที่ผ่านมานะคะท่านและคนในครอบครัวทะเลาะกันไม่เข้าใจกันในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีวิธีพูดคุยพูดจาโน้มน้าวปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยและพูดจาดีกันในที่สุดนั่นเองค่ะแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะฉลาดมีไหวพริบในการใช้คำพูดหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญให้ท่านรีบพูดคุยได้เลยนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะเพราะท่านจะทำสำเร็จคุยได้ทุกเรื่องขอย้ำท่านใดที่เป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินอสังหาช่วงนี้โดดเด่นมากนะคะให้ท่านนัดเจอลูกค้าออกพบปะลูกค้า ในช่วงระยะเวลานี้ท่าน หลายท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในรูปแบบต่างๆท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น หากเป็นพนักงานขายยอดขายของท่าน ก็จะเพิ่มขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะช่วงนี้หน้าตาของท่านมีเสน่ห์มีออร่าใครเห็นก็อยากจะเข้าใกล้สำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ท่านอาจจะเหนื่อยแหละ เครียดแหละยิ้มเข้าไว้นะคะอย่าแสดงออกว่าท่านนั้นเหนื่อย ช่วงนี้ยิ้มค่ะ ยิ้มแล้วได้เงิน ยิ้มแล้วได้สิ่งดีๆ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน การเงินของท่านนั้นดีขึ้น โดดเด่นมาก มีข่าวดีๆเกิดขึ้น มีโชค มีลาภ บ้าน รถ ที่ดิน อสังหา จะนำข่าวดีมาให้ สำหรับท่านใดที่กำลังดำเนินการยื่นเอกสารต่างๆเกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน อสังหา หรือแม้แต่รถทุกเรื่องนะคะ ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้นะคะ ท่านจะสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน และหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้าน ท่านจะได้ทำ เช่นบางท่านตั้งใจที่จะบางท่านนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาตั้งใจที่จะต่อเติมซ่อมแซมรีโนเวทหรือว่าแต่งบ้าน ท่านก็จะได้ทำ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ บางท่านก็จะมีเหตุการณ์ในท่านเสียเงินไปกับรถบ้านที่ดินอสังหาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น มักจะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะคะ บางท่านก็ได้ บางท่านก็เสีย แต่ที่แน่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนค่ะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มากน้อยจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อมาในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้น ความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเข้ามา ขยันทำงานและหาเงินค่อนข้างที่จะเก่งกว่าใคร ท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล หากกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ท่านก็จะสิ้นสุดการรอคอย บางท่านได้เริ่มต้นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านสนใจมานาน บางท่านเริ่มสนใจในการหารายได้จากโลกโซเชียลออนไลน์ คือพูดง่ายๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน ถ้าท่านสนใจอะไรเป็นพิเศษ ท่านก็จะตั้งอกตั้งใจศึกษาหาความรู้ในเรื่องนั้นๆแบบจริงจัง แบบเอาจริงเอาจังมากขึ้น บางท่านที่ผ่านมาก็มีรายรับเพียงช่องทางเดียวจากงานประจำเพียงอย่างเดียวนะคะ ท่านก็พอใจแหละ แต่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านเริ่มที่จะมองหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้น มันในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หลายท่านเริ่มมองหาอาชีพเสริม เริ่มมองหางานพิเศษทำนะคะ เริ่มมองหาช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่ม ช่วงนี้เหมาะแก่การหาความรู้เพิ่มเติม หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เช่น ย้ายงาน ได้งาน ใหม่นะคะ ได้ทำงานในสถานที่แห่งใหม่ หรือบางท่านก็ได้ร่วมงานกับบริษัทใหม่ที่ท่านนั้นอยากจะทำมานาน อยากจะร่วมงานด้วยมานาน บางท่านมีความจำเป็นในช่วงระยะเวลานี้ต้องย้ายที่อยู่อาศัย อาจจะเป็นการย้ายจากห้องเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดไปอยู่บ้านของตัวเอง หรือบางท่านย้ายที่ทำงานแต่ที่ทำงานอยู่ไกลจากที่พักเดิม นะคะ ท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางจำเป็นก็ต้องย้ายที่อยู่อาศัยตามงานก็มีด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านก็จัดการเรื่องบ้านรถที่ดินได้ลงตัวแก้ไขกับปัญหาเรื่องบ้านรถที่ดิน หรือเรื่องการงานที่คาราคาซังได้สำเร็จในที่สุด ท่านจะสบายใจในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถึงจะมีเรื่องให้คิด แต่ก็ถือว่าสบายใจกว่าช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ต้องชื่นชมชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนค่ะ เพราะท่านเป็นคนที่สู้มากๆงานหนัก ท่านไม่กลัว เหนื่อยก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ ไม่เคยกลัวงานหนักและความเหน็ดเหนื่อย ท่านจะมีพลังบางอย่างมากระตุ้นจิตใจ ถ้าท่านจะทำอะไรแล้ว ท่านจะพุ่งตรงเข้าไปหาทันที ฉะนั้นหากท่านใดมีโอกาสได้เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ แนะนำถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านลงมือทำได้เลยค่ะ ให้รีบลงมือทำด้วยนะคะ เพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือตัวท่านเองก็มักจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวเอง หากติดขัดมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีทางแก้ทางออกทุกเรื่องนะคะ มีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทเด็ดขาดให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลา และจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ ห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างเด็ดขาด เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น มีการเดินทางบ่อยขึ้น และจะมีคนทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดอึดอัด ลำบากใจ โมโหหัวร้อน ฉะนั้นขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ ระมัดระวังคำพูดให้มากๆด้วย หากจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าใจร้อนห้ามพูดคุยเด็ดขาด ใจเย็นแล้วค่อยเข้าไปพูดคุย การพูดคุยก็ขอให้ท่านพูดคุยด้วยเหตุด้วยผล ห้ามใช้อารมณ์ในการ พูดคุยเด็ดขาด คลิปนี้จะบอก ทั้งเรื่องราวที่สิ่งที่ท่านจะได้รับ สิ่งดีๆ และจะบอกเรื่องราวที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ จะบอก2เรื่อง ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็จะเตือนในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นขอให้ท่านใจเย็นๆ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง อย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ให้ระมัดระวังอารมณ์ให้มากๆ ให้ระวังคำพูดให้มากๆ หากมีปัญหาก็ให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ ให้ค่อยๆแก้ไขไปตามขั้นตอน อย่าใจร้อน อย่าข้ามขั้นตอนในการแก้ไขกับปัญหา ส่วนด้านการเงินช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวบางคนจะเพิ่มสูงขึ้น จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้าน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ รถบ้านที่ดินอสังหา รายจ่ายจะเพิ่มขึ้น แต่บางท่านก็เสียเงินแล้ว มันจะเป็นส่วนที่ดี สิ่งที่จะทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงในภายภาคหน้าก็มีด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านจะหมดเงินไปกับการเรียนรู้ นะคะหมดเงินไปกับการเรียนหรือหาความรู้เพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงขึ้น ช่วงนี้ปากมีเสน่ห์ มีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้คนนิยมชมชอบนะคะ และหากมีการประกวดแข่งขันหรือทำอะไรแข่งกับคนอื่น ท่านก็จะอยู่เหนือคู่แข่ง แต่ว่ายังคงเหนื่อยนะคะ เพราะว่างานเพิ่มขึ้นต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลา และเหนื่อยใจกับคนรอบข้างบางคนพอสมควร ทั้งคนที่บ้านและที่ทำงาน แต่ว่าในขณะเดียวกันก็อยากจะขอเตือนนะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมาก ระวังคนจะทำให้ท่านเดือดร้อน คนจะนำปัญหามาให้ท่าน โดยภาพรวมนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนดวงดีมากๆ2เรื่อง 1ก็คือว่าการงานดีขึ้นประสบความสำเร็จมีข่าวดี 2 การเงินเข้ามาดี มีโชคมีลาภแต่รายจ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะคะ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น กู้ยืมสำเร็จนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปากมีเสน่ห์วาจาโดดเด่นในช่วงระยะเวลานี้ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดระหว่างสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำอย่าได้ติดขัด และทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ